สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองร่วมแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญ เจ้าหน้าที่กก.1 บก.สสสทม.ได้รับแจ้งจากสายลับว่าได้พบเห็นชายชาวต่างชาติมีตำหนิรูปพรรณคล้ายกันกับผู้ต้องหาตามประกาศทางเว็บไซต์ของตำรวจไต้หวัน ชื่อนายซีนามสมมติฐานกระทำความผิดฉ้อโกงเงิน ซื้อขายบิตคอยน์โดยสายลับได้เห็นนายซีนามสมมุติในซอยอาภาสิริแขวงสามเสนนอกเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร เจ้าที่ตำรวจกก.1 บก.สสสตม.จึงได้ประสานสอบถามไปยังสำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปประจำประเทศไทย รับแจ้งว่านายซีนั้นเป็นบุคคลเดียวกันกับที่ทางการไต้หวันต้องการตัว เจ้าที่ตำรวจกก.1 บก.สสสตม.จึงได้ตรวจสอบในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศตม.พบว่านายจางเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2562 วีซ่านักท่องเที่ยว 60 วัน ได้รับอนุญาตให้อยู่ในประเทศไทยจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 ซึ่งการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรได้สิ้นสุดลงแล้ว และยังพบว่ากองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหนังสือแจ้งว่านายซีเป็นผู้ต้องหาที่ทางการไต้หวันต้องการตามตัวตามหมายจับสำนักอัยการไทเปในฐานความผิดฉ้อโกงเงินซื้อบิตคอยน์ในจำนวนเงินกว่า 200 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน หรือคิดเป็นเงินไทยกว่า 234 ล้านบาท เจ้าที่ชุดจับจึงได้สืบสวนจนทราบว่านายจางนั้นพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ภายในซอยอาภาสิริแขวงสามเสนนอกเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร และได้ตรวจสอบพบนายซีจึงได้จับกุมตัวและแจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดและจับกุมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนบก.สสสตม.ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป